สวัสดีครับไวยากรณ์ เอ็น สี่ ที่จะเรียนวันนี้นะครับเป็นอันนี้วิธีการใช้คำกริยาしりますหรือรู้จักนะครับพอดีมีคนที่มาคอมเมนต์ว่าしりますกับ知っていますเนาะมันวิธีใช้ต่างกันยังไงจริงคำกริยาしりますนะครับเป็นคำกริยาพิเศษมากๆมีคนที่ใช้ผิดก็เยอะมากด้วยแต่ก็เข้าใจว่าทำไมนักเรียนไทยนะครับมักจะใช้ผิดและนอกจากนั้นก็เพื่อสนทนาภาษาญี่ปุ่นนะคะมีเรื่องที่สำคัญมากๆด้วยเดี๋ยวอธิบายในคลิปนี้นะคะก่อนที่จะอธิบายวิธีการใช้しりますนะครับเราต้องทบทวนพื้นฐานก่อนนะครับอ่ะประโยคคำกริยาสักคำกริยาเนาะทั่วไปนะครับคือกรรมตรงโอคำกริยาเช่นシャワーを浴びますご飯を食べますก็กินครับก็กินอะไรครับกินข้าวครับข้าวเป็นกรรมของสักกรรมกริยานี้ก็สักกรรมกริยาต้องการกรรมเนาะก็กินก็กินอะไรก็กินข้าวข้าวนะครับก็เป็นกรรมตรนนะครับแสดงด้วยคำช่วยโอใช่ไหมก็เลยกรรมตรนโอคำกริยาและก็คำกริยารูปますนะครับแสดงการกระทำที่เกิดขึ้นในอนาคตหรือการกระทำที่ทำเป็นประจำหรือข้อเท็จจริงเท่านั้นดังนั้นシャワーを浴びますแปลว่าจะอาบน้ำหรือว่าอาบน้ำเป็นประจำเท่านั้นกำลังอาบน้ำอยู่หรือว่าเมื่อวานอาบน้ำหรือว่าตอนนี้อยู่ในสภาพอาบน้ำแล้วนี้นะครับมันใช้รูปますแบบนี้ไม่ได้ご飯を食べますแปลว่าจะกินข้าวหรือว่ากินข้าวเป็นประจำเท่านั้นใช่ไหมครับอันนี้คือพื้นฐานของคำกริยาทั่วไปกรรมโอกริยาแต่อย่างที่เรียนตรง เอ็น ห้า นะครับมีคำกริยาบางคำที่ไม่ใช้คำช่วยโอกรรมตรนกรรมตรนกะคำกริยาหมายความว่ากรรมตรนของสักคำกริยานี้นะคะแสดงด้วยคำช่วยกะค่ะคำช่วยของกรรมตรนคือกะนี้นะครับคำกริยาแบบนี้นะครับก็เราก็จำเลยいますありますมีอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็わかりますเข้าใจใน เอ็น ห้า นะครับมีแค่นี้สามคำนี้นะครับก็ใช้คำช่วยของกรรมตรงกะเช่นมีค่ะก็ต้องบอกว่ามีอะไรมีแมวก็猫がいますไม่ใช่猫をいますนะครับมีครับมีอะไรครับมีโต๊ะก็โอ机がありますเข้าใจค่ะเข้าใจอะไรครับเข้าใจภาษาญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่นเป็นคำตรงแต่ไม่ใช่ว่า日本語をわかりますเนาะいますありますและわかりますนี้นะครับใช้คำช่วยคำตรงกะและรูปますแสดงสภาพปัจจุบันคือ猫がいますแปลว่าจะมีแมวไหมไม่สภาพปัจจุบันนะคะมีแมวใช่ไหมครับเช่น日本語がわかりますแปลว่าจะเข้าใจภาษาญี่ปุ่นหรอก็ไม่ใช่สภาพปัจจุบันว่าตอนนี้นะครับเข้าใจภาษาญี่ปุ่นอยู่ในสภาพที่เข้าใจภาษาญี่ปุ่นครับแสดงว่าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับはいで皆さんก็ฟังคำอธิบายพวกนี้นะครับอาจจะสังเกตว่าคำกริยาทั่วไปกับคำกริยาบางคำแต่พูดแบบนี้แทนได้ไหมคำกริยากระทำนะคะก็กรรมตรงโอคำกริยาแล้วก็คำกริยาแสดงสภาพいますありますわかりますเนาะเป็นคำกริยาที่แสดงสภาพแต่ว่าต้องการกรรมตรงด้วยใช่ไหมครับสามคำนี้นะคะพอดีคำกริยาที่แสดงสภาพด้วยแล้วก็รูปますนะคะแสดงสภาพปัจจุบันใช่ไหมครับจะมีอันนี้ง่ายกว่าแต่พออธิบายอย่างนี้นะครับมีปัญหาเกิดขึ้นคือこれですねคำกริยาしりますหรือรู้จักนี้ はい เคสเก先生ฮะ知りますはいฉันรู้จักนะคะรู้จักเคสเก先生ค่ะรู้จักครูเคสเกนะครับอ่ะตรงนี้นะคะใส่คำช่วยกับตรงอะไรดีกะหรือโออ่ะตรงนี้知りますหรือรู้จักหรือรู้จักเป็นคำกริยาที่แสดงสภาพใช่ไหมครับอ๋อแสดงว่าใช้คำช่วยกะแล้วก็รูปますได้ไหมได้เพราะว่าคำกริยาที่แสดงสภาพนะครับรูปますแสดงสภาพปัจจุบันใช่ไหมครับอ่ะเคสเก先生が知りますแปลว่ารู้จักเคสเก先生ครับดังนั้นถ้าจะถามว่ารู้จักเพลงนี้ไหมคะก็この歌が知りますかเขาตอบว่าはい知りますよฉันรู้จักนะอืมให้นักเรียนนะครับมักจะพูดแบบนี้แต่อันนี้นะครับผิดครับถ้าจำยันนี้นะครับก็ปกตินักเรียนใช้ยันนี้ดังนั้นผมทำคลิปอันนี้นะครับอันนี้ต้องจำแบบพิเศษพิเศษครับ知りますนี้นะครับให้คำกริยา知りますที่มีความหมายรู้รู้จักนี้นะครับให้มีวิธีการใช้ต่างกับคำกริยาทั่วไปหมายความว่าคำกริยาสภาพทั่วไปนะครับคือถึงเป็นคำกริยาแสดงสภาพแต่วิธีใช้คล้ายกับคำกริยาแสดงกระทำซึ่งใช้คำช่วยของกรรมตรงโอครับเมื่อกี้บอกว่าคำกริยาแสดงสภาพนะคะคือใช้คำช่วยกะและก็รูปますเป็นสภาพปัจจุบันแต่เนื่องจากคำกริยา知りますนี้นะครับคือวิธีการใช้คล้ายกับคำกริยากระทำทั่วๆไปดังนั้นกรรมตรงนะคะต้องแสดงด้วยคำช่วยโอหรืออะไรรู้จักอะไรนะครับต้องแสดงด้วยคำช่วยโอและรูปปัจจุบันนะคะคือ知っていますครับและรูปปัจจุบันนะครับคือ知っていますかไม่ใช่知ります知りますแปลว่าอะไรแปลว่าจะรู้จักจะรู้นะครับซึ่งเราไม่มีโอกาสที่จะใช้ฉันจะรู้จักคำศัพท์นี้ครับในอนาคตจะรู้จักคำศัพท์นี้อะไรเนี่ยมันจะรู้ได้ยังไงโดเรมอนเหรอถ้าเป็นโดเรมอนอาจจะรู้ไปอนาคตแล้วกลับมาอะไรเนี่ยน่าจะรู้แต่ว่าพวกเราไม่มีโอกาสที่จะใช้จะรู้จักนะครับไม่มีโอกาสที่จะใช้สรุปนะคะรูปปัจจุบันของรู้รู้จักนี้นะคะต้องเป็น知っていますいいですかบอกเรานะคะเป็น知っていますอยู่ในสภาพรู้รู้จักครับ知りますใช้ไม่ได้知りますแปลว่าจะรู้จักนะครับและพออธิบายอย่างนี้นะครับนักเรียนมักจะพูดว่าいいえ知っていません私は知っていませんฉันไม่รู้จักค่ะรูปปัจจุบันคือ知っていますแสดงว่ารูปปฏิเสธต้องเป็น知っていませんใช่ไหมครับไม่รูปปฏิเสธนะครับปกติครับ知りません知りますคือจะรู้จักแต่ว่า知りませんแปลว่าอยู่ในสภาพไม่รู้จักครับอืมพิเศษเนาะมันต้องจำแต่ก็ใช้บ่อยมากก็เลยจำไว้นะครับ皆さんรู้ไหม知っていますかว่าแก้ว บี เอ็น เค นะครับเมื่อกี้ประกาศจบการศึกษาจาก บี เอ็น เค เศร้าจังถ้ารู้ก็อ่ะให้知っていますよถ้าไม่รู้ก็いいえ知りませんนะครับ知っていますかはい知っていますหรือいいえ知りませんนะครับเป็นอย่างนี้ดังนั้นเมื่อกี้บอกว่าこの歌が知りますかはい知りますよแบบนี้นะครับผิดครับผิดพูดไม่พูดแบบนี้ให้อยากจะบอกว่ารู้จักเพลงนี้ไหมก็この歌をですねสิ่งที่รู้รู้จักนะคะต้องแสดงด้วยคำช่วยโอแล้วก็รู้จักไหมก็知っていますかนะครับ ไม่ใช่知りますかね。知りますかแปลว่าเธอจะรู้จักไหมเธอจะรู้จักในอนาคตไหมเนี่ยมันแปลกใช่ไหมครับวิธีตอบรับก็ให้知っていますよฉันรู้จักค่ะอยู่ในสภาพรู้จักและถ้าไม่รู้จักก็いいえ知りませんตามตารางนี้นะคะให้これよく使いますから覚えておいてください。はいแค่นี้พอแล้วแต่เพื่อสนทนาภาษาญี่ปุ่นนะคะการสนทนาภาษาญี่ปุ่นมีสิ่งที่皆さんต้องเรียนรู้คือこれです。知っていました。はい、知っていますแปลว่าปัจจุบันรู้จักใช่ไหมครับแต่ว่า知っていましたคือรูปอดีตของรู้รู้จักこの知っていましたนะครับมักจะใช้กับこれです。実はคือว่าคือจริงๆนะคะไม่อยากพูดนะแต่จริงๆนะอะไรเนี่ยคือเรื่องนั้นน่ะฉันรู้ครับมาตั้งแต่อดีตอะไรเนี่ย知っていましたใช้ในกรณีที่มีคนที่เล่าให้ฟังว่าอะไรสักอย่างแต่เราก็เอ๊ะหรอตกใจก่อนทำตัวแบบไม่รู้แต่ว่าบอกที่หลังว่าจริงๆนะคะผมรู้ว่าตรงนั้นอะไรเนี่ยกรณีนี้เนี่ยใช้ดังนั้นสถานการณ์ที่ใช้บ่อยที่สุดคือเซอร์ไพรส์เนาะเซอร์ไพรส์วันเกิดอันนี้นะทางห้องนะครับแกล้งเจ้าของวันเกิดเนาะเพื่อนเพื่อนได้ข่าวว่าเน็ตรถชนอ่ะเข้าโรงพยาบาลด้วยเอ๊ะเย่จังเย่จังแล้วก็หนึ่งสองสาม Happy birthday อะไรอย่างนี้นะเอาแล้วทุกคนรู้หรอรู้รู้รู้จริงๆรู้นะคะใช้คำว่า知っていましたครับทำตัวแบบไม่รู้ก่อนแต่ว่าเฉลยทีหลังว่าฉันนะคะจริงๆนะรู้อยู่ตั้งแต่อดีตอะไรอย่างเงี้ยกรณีแบบนี้เราก็จะใช้知っていましただからคือว่าเออไม่กล้าบอกนะแต่ว่าจริงๆนะฉันนะคะรู้เรื่องนี้มาก่อนตั้งแต่แรกๆเลยอะอย่างเงี้ยอืมเป็นอย่างนี้ให้これがวิธีการใช้知っていましたและที่สำคัญคือこれ知りませんでした。はい、これรูปปฏิเสธรู้รู้จักคือ知りませんอยู่ในสภาพไม่รู้จักใช่ไหมครับแล้ว知りませんでしたคือรูปอดีตของ知りませんจะใช้ตรงไหนคือตรงอดีตนะครับฉันไม่รู้จักแต่ว่าใช้รูปอดีตแสดงว่าปัจจุบันน่ะรู้จักใช่ไหมครับแปลว่าอะไรคือเพิ่งรู้ครับเพิ่งรู้เพิ่งนะครับใช้ばかりหรือว่าところใช่ไหมครับแต่ว่าเพิ่งรู้เท่านั้นนะครับใช้ところกับばかりไม่ได้ต้องใช้สำนวนนี้知りませんでしたตรงอดีตนะครับไม่รู้ทำไมต้องเป็นรูปอดีตเพราะว่าปัจจุบันน่ะรู้แล้วหมายความว่าตรงนี้นะเพิ่งรู้เลยโอ้ยそうですかえ知りませんでしたเพิ่งรู้เลยนี่ตรงอดีตฉันไม่รู้เลยนี่นะตรงนี้รู้แล้วประมาณนี้อืมดังนั้นตรงคอมเมนต์ YouTube นะครับก็皆さんก็ใช้ได้นะครับถ้าในคลิปของผมนะคะมีเรื่องที่ไม่รู้มาก่อนแต่ตรงนี้นะเพิ่งรู้อะไรอย่างนี้ก็เรื่องนี้นะคะ知りませんでしたเขียนแบบนี้ได้ด้วย知りませんでしたนะครับเอ๊ะ知りませんでしたそうですか知りませんでしたใช้บ่อยมากแปลว่าเพิ่งรู้นะครับเออだからเอ๊ะそうなんですかเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ知りませんでしたเพิ่งรู้เลย ยอย่างนี้よく使います。これも覚えてください。จำเลยดีกว่า知りませんでしたเพิ่งรู้เลยครับอ้าววันนี้นะครับได้อธิบายวิธีการใช้知りますหรือรู้จักเนาะซึ่งไม่เหมือนกับคำกริยาทั่วไปกระทำกับสภาพนะคะกรรมโอกริยากรรมกกริยานะครับคือไม่เหมือนกันเราก็เลยต้องจำเนาะกรรมตรงของ知りますนะครับแสดงด้วยโอและก็รูปปัจจุบันคือ知っていますไม่รู้ก็知りませんนะครับและนอกจากนั้นสำนวนที่ใช้บ่อยมากในชีวิตประจำวัน知っていましたนะคะจริงๆฉันรู้อ่ะขอโทษที่ไม่ได้บอกอันนี้หรือ知りませんでしたเพิ่งรู้นะครับสองอันนี้ต้องจำให้ได้ครับให้ใครไม่รู้มาก่อนใครเพิ่งรู้ก็ลองคอมเมนต์นะคะว่า知りませんでしたดูนะคะはいじゃあ終わります。สวัสดีครับさようならまた明日。